ทุกคนตื่นมาก็เจอลูกกลายเป็นสิงโตค่ะ ดูดูดูอยู่มันนอนอะไรอย่างเงี้ย กินน้องเข้าไปแล้วมั้งน่ะ ใครจิ๋วออกมาเดี๋ยวนี้ ใครจิ๋วออกมา ใครจิ๋วออกมาจิ๋วหายไปไหนแล้วเนี่ย ตื่นมาก็มาเป็นสิงโตนอนอยู่ที่นอนแม่ได้ไง เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นใคร เอ๊ะ เหมือนจะมีขนมอะไรนะ ขนมไก่อบที่สิงโตชอบอ่ะ มีเพียบเลย ขนมไก่อบที่สิงโตชอบอ่ะ ที่บ้านมีเพียบเลยนะ ให้ใครกินดีนะ โอ้ สิงโตคงไม่กิน กินเองดีกว่า กินเองดีกว่า จันเด ขนมไก่อบของใครนะ จึงเด เดี๋ยวก่อนนะ แกะออกมาก่อน โอ้ยทำไมมันแกะยากอะเอ๊ะ เจน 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 อือเอาหมา หมาไม่กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอแม่แกล้ง เจอแม่แกล้งแต่เช้าเลย เจอแม่แกล้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวก่อน หนูไปหยิบวิกมาให้แม่ก่อน นี่ บนที่นอน บนที่นอน นี่นี่อันนี้สิงโตเอาสิงโตให้แม่ นี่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 อันนี้ลูก อันนี้นี่นี่ที่หนูใส่เมื่อกี้เนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้พาเพลินฟังแม่ อันนี้ที่หนูใส่เมื่อกี้นี้ เอามาให้แม่ก่อน นี่นี่นี่ดูนี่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 ดูนิ้วแม่ ข้างหน้า ข้างหน้า yes เนี่ย หยิบมาให้แม่ เออ เก่ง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  เออ อ่ะนั่งลง นั่งลง อืม เอาไปเลยชิ้นใหญ่ เออ โอ้ โอ้ยสิงโตสวยอ่ะ สิงโตน่ารักที่สุดเลย อะไรนี้ อ่ะ <laughs> ขนติด โอเค โอเค เสร็จละ เสร็จละ เดี๋ยวเตรียมลงข้างล่างกันนะสิงโตนะ โอเคค่ะ อยู่เฉยๆ อย่าวู่วาม อย่าวู่วาม เติมน้ำมันก่อน เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า เออ พาไป check up หลังหมอตามหมอนัดนะคะ เรื่องกระดูกข้อสะโพกนะคะ อ่า ส่วนพาเพลินก็นอนผึ่งอาอยู่ห้องนะ เนี่ย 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 หมาตัวเนี้ย มีค่าเยอะมาก เนี่ย หมาวัดตัวเนี้ย ค่าเยอะมาก นิ่งๆ นิ่งๆ ไม่ต้อง
ไง อะไรนะ
นั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆ
ไม่นิ่งเลยตั้งแต่ออกมาเนี่ยฮะ
เออเป็นอะไร
ประมาณสี่สิบองศา
วุ่นวื้อเหลือเกิน ว้าวุ่นวุ่นวาย เนี่ย ดูดู เออ พี่เขาเติมน้ำมันให้ลูกเขาไม่ได้เล่นกับหนู เออนั่ง stop stop สงบสติอารมณ์ สงบสติอารมณ์ เข้าใจป่ะเนี่ย เนี่ย เป็นเหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยเวลาเข้าปั๊มไม่อยากเล่นกับเด็กปั๊ม ดู อ่ะนั่งเฉยๆหันสายนั่งเฉยๆป้าเขาจะลงไปจ่ายตังค์ เออเฉยๆ เฉยๆเฉยๆอย่าป้าเขาก็มา เออเขาไปสแกนจ่ายตังค์ก่อนลูก ละไปละไปละไปละ ดูดู เออไป
เอาน้ำเอาน้ำไปเอาน้ำ
ออก อ้าว ออกได้ออกเดินทางได้ไป มุ่งตรงไปโรงพยาบาลได้
ไปปล่อย
อ่าไปปล่อยทิ้งไว้ทองหล่อนั่นแหละ
ปล่อยหมา
เมื่อครั้งพาหรรษาไปหาพี่หมอตามนัดค่ะ
นี่ปลาให้นั่งข้างบนใช่ไหมแล้วตกลงปลาต้องนั่งข้างล่างใช่ไหม
ป่านั่งพื้น ป่านั่งพื้น
อันนี้แม่โอเคยอัปเดตอาการหรรษาให้ในโพสต์แล้วเนาะ ก็คืออย่างที่บอกว่ากล้ามเนื้อมันเพิ่มมาแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่พอ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มกล้ามเนื้อต่อค่ะ
อ่ะคอยคอย
หา หันสานิ่งหน่อย เอาอะไรมาเลี้ยงวะเนี่ย
อะไรมาเลี้ยงวะเนี่ยฮะ
หันษา
อันนี้คือพยายามจะถ่ายรูปหมู่ไว้นะคะ
หันษา
แต่อีจิ๋วมันไม่นิ่งเลยค่ะ เป็นอย่างใน
ไม่
ดูมัน
คลิปนั่นแหละ
เคยกินเหรอ
หันษาลูก เอาอะไรมาเลี้ยงเนี่ย เอาอะไรมาเลี้ยง
เอาอะไรมาเลี้ยงนะ
คือแบบไม่นิ่งดุกดิกดุกดิกไปมาตื่นเต้นกับสิ่งเร้ารอบซ้ายรอบขวารอบหน้ารอบหลังมากค่ะ อย่างที่พูดนะคะ โรงพยาบาลมีแต่เชื้อโรค เพราะฉะนั้นพาเพลินอยู่บ้านดีที่สุดค่ะ
ข้างหลังมันโดดไปหาป้ามันป้ามันซื้อสีอยู่ ดู เนี่ยไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาทำไม เดี๋ยวเขาก็มายังอีก เออ ผสมสีแม่มันซื้อสีทาประตูที่ห้องไงโอ้โห เดี๋ยวจะโดน ไม่ต้องกระโดดไปแล้วนะ กระโดดไปโดดมาหลายรอบแล้วค่ะป้า ไม่ใช่โอ้โอปลดไอ้นี่แล้วโอปลดที่คล้องไว้แล้ว เออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน กลับจากหาหมอแล้ว เออฮะ นั่นนั่นไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคน น่ะมันทำเป็นเหมือนไอ้นี่เลยดูดิ เอออะไรของมึงเนี่ยหรรษา โอ้โห อ่ะแม่หมอบแล้วแม่หมอบแล้วอ่ะมาเออโอ้โหต้องให้แม่หมอบไว้เฮ้ย ไป ไปขึ้นไปหาพี่เพลินกัน
อืม คอยคอยก่อน
<laughs> ตีสักทีดิ หัวสักทีดิ
อืมไม่คอยไม่อะไรเลย
เออ ไปเร็วพี่เพลินคอยข้างบนแล้วไป หรรษา
ดาวเอาไป
เอาขนมมาด้วยเอาขนมมาเอาปุ้ยเออเหรอไปเร็วๆพี่เพลินเขารอแล้วเอาขนมไปฝากพี่เพลินด้วยเร็ว เอาขนมมาถุงนึงเอาขนมพี่แนทมาถุงนึง
ไป
อ้าว ไปฝากพี่เพลินด้วยเร็ว
ไป ขึ้นไปเอาขึ้นไป
มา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  เออเร็ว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 พี่เพลินคิดถึงแล้วเออไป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  ไหม ไปเลย พี่เพลินหนูมีขนมมาฝาก แม่จะได้ไปกินข้าวมั่งมา ไป อ่ะพี่เพลินมีหนมมาฝากน้องมีหนมมาฝากเห็นป่ะโอเคไม่ใช่ตัวน้องก่อน
เอาป่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ
กลัวอะไรกันน่ะ
อันนี้ไงของเล่นไง
เอาหยิบเอาสิ
นี่เลยหยิบมาเลย
เอาไปหยิบเอาในตะกร้าแล้วกลัวอะไรอ่ะเอาเพลินไปหยิบสิ เอาจิ๋วกลัวเหรอจิ๋วก็กลัว
เอาเดี๋ยวว่า
อ่ะจิ๋วเข้าไปเอา
อะไรอะไรเนี่ย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาดิ เอานี่เอานี่ไง
อ่ะจิ๋วไปดูสิลูกจิ๋วไปดูสิอะไรในตะกร้า
เรียกป้าแขนเอาอะไรอะเอาเพิ่น
นี่ค่ะเพลินทำอะไรอ่ะแม่พากยากนะ
เนี่ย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 ให้หยิบให้เหรอให้หยิบอะไรอ่ะ
เอาเอาเอา
นั่นนั่นนั่นที่ขโมยโทรศัพท์นี่เลย
<laughs> ไหนจิ๋วไปดูดิ
ไม่พอใจไม่พอใจ
จิ๋วกลัวอะไรอ่ะจิ๋วกลัวอะไรเอาเอาเอาจิ๋วมาเอาตุ๊กตาที่ในตะกร้า เอาเร็วเร็ว
นะ เอาไป
ตะกร้าวางอยู่เฉยๆไม่เป็นไรแต่ว่าป้าเขาดึงไปดึงมาแบบนี้ลูกกลัวตลกปะทั้งคู่ด้วยพาเพลินก็กลัว
อ่ะ
กลัวว่าตะกร้าเดินได้
เอา
เออตะกร้ามัน เออตะกร้าเดินได้กลัว
เอาไหนตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน
เนี่ย กลัวตะกร้าเดินได้กัน
เขียนไว้อย่าใจอย่าจับไว้อย่าจับ
เออ เออไปอย่าจับมันอ่ะอ่ะเอาสิเลือกเอาเลือกเอา
เอาเอา เอาไว้อย่าจับเอาเลือกเอาสิ
เอออ่ะงั้นวางเฉยๆสิวางเฉยๆสิ
เอาอะไรเจ๊อ่ะเอาตัวไหนเอาตัวไหนไปเอา
เอาวาง เอาเพื่อตัวไหนมามาเอาให้แม่ เอาจิ๋วหยิบตัวไหนเอาจิ๋วมาเอาตุ๊กตาตุ๊กตาให้แม่ตัวหนึ่ง
ตัวนู้นดีกว่า
เอาไม่เอาแล้วเป็นอะไรกันวะติงตองกันใหญ่แล้วลูกฉัน
อะไร
อันนี้เอาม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 าหยิบให้แม่อ่ะอ่ะมันอยู่เข้าที่อ่ะหยิบตัวไหนหยิบตัวไหนเห็นปะ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน อันนี้ไม่กลัว
ไม่กลัว หาเพื่อนเอาอะไร
โอ้ย
อย่ามั่วอย่ามั่ว
อะไร
รีโมทไม่มีหรอกตรงนั้นน่ะแม่เก็บที่สูงแล้วรีโมทอ่ะ รีโมทไม่มี
ที่สูงหมดที่สูงเลย
เออแม่เก็บที่สูงแล้วไม่ต้องไปมองหา อย่ามั่วอย่ามั่ว รีโมทไม่มีหรอกตรงนั้นน่ะแม่เก็บที่สูงแล้วรีโมทอะ รีโมทไม่มี
ที่สูงบอกที่สูงเลย
เออแม่เก็บที่สูงแล้วไม่ต้องไปมองหา ไหนดูซิอยู่ที่โต๊ะทำงานแม่ป่ะโต๊ะทำงานแม่อยู่ไหนพาเพื่อนไปดูดิ
เดี๋ยวก็คอมพัง
เดี๋ยวคอมพังป๋าบอกไม่มีหรอกรีโมทแม่เก็บแล้ว
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมามามา
มาหาป๊าดีๆมาหาป๊าดีๆไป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 เดี๋ยวใส่เสื้อเราให้ขนมแม่ให้ใส่เสื้อ อ่ะนะเดี๋ยวให้ใส่เสื้อนะอ่ะใส่เสื้อกับป๊าก่อน
เถียงกันอีกแล้ว
อ่ะมาป๊าบอกเดี๋ยวตอนกลางคืนไม่รู้ตัวไหนเป็นตัว
เท่ากันปะเนี่ย
เออเอาเท่ากัน
เอาพาเพลิน
อ่ะพาเพลินใส่เสื้อก่อนให้ป๊าใส่เสื้อ
พาเพลินมานี่
ไปให้ป๊าใส่เสื้อ เออ
เดี๋ยวสิใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใส่เสื้อไม่ใช่รัก
ใจเย็นใจเย็น
กระเป๋ามันอยู่ฝั่งไหนฝั่งอยู่ข้างหลัง
เออก็พออยู่หลัง
เออ
เอามาเออ
อ้าว
ข้างนึง ข้างนึง เดี๋ยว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  ตัวมันเล็กอ่ะ
ไม่เล็กเออไปจิ๋ว อ่ะน้องใส่เสื้อก่อนลูก
มึงก็อะไรกับของเล่น
ไอจิ๋วใส่เสื้อก่อนพาเพลินคอย
เดี๋ยวไม่
พาเพลินนั่งคอยอ่ะไปจิ๋วไปใส่เสื้อ จิ๋วไปใส่เสื้อกับป๊าก่อน
เดี๋ยวมานี่หันสั่ง
ใส่เสื้อ
ยกขา เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง เออ โอเคโอเคใช่ใช่ หายยังเดี๋ยวสิอย่ายกไปไหนสิ เออ
อ้าวพาเพลินเอาหนมไปให้ปลาให้อ้าวไปไปให้ปลาให้หนม
ก็แย่งกัน
ไปไปอย่าทุงคาดอย่าทุงคาด
เนี่ยเอามานี่
ไม่ได้อีกแล้ว คอยดีๆ เออ
เฮ้ยนั่งคอยไหนไม่ได้เลยนั่ง นั่งไม่ได้ คอยหันขาลงมาคอยหันขาลงมาคอยเออนั่ง
เอานั่ง
อืมเออ
หยุด
หยุด
คอย
คอยคอยคอยดีๆใหญ่เลย
ให้ไปเลยมันกรอบได้ อ่ะไป
คอย
โอเค
โอเค
คลิปยาวไปแล้วโอเคบาย